บ้านนัท มีเรียไปปลูกรักกันหลังจบงานบวช หากย้อนกลับไป นัท มีเรีย พูดหมดเปลือกคบกับอั้มอธิชาติเพราะอดีตสามีเต๋าสมชาย เรียกได้ว่าเป็นอดีตดาราวัยรุ่นชื่อดังยุค เก้าสิบ ที่ใครๆต่างก็ชื่นชอบ สำหรับสาวนัท มีเรียเบเนเดตตี้ และถึงแม้ปัจจุบันอายุจะขึ้นเลขสี่ แต่ความสวยสดใสขอการันตีว่ายังไม่เปลี่ยนแปลงไปแม้แต่น้อยอีกทั้งนับว่าเป็นเรื่องราวดีๆสำหรับงานแต่งงานของสาวนัท มีเรียอเล็กซานดราเบเนเดตตี้กับอั้มอธิชาติชุมนานนท์ที่จัดขึ้นเมื่อวันที่ สิบสี่ เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด บรรยากาศในงานที่แม้จะเป็นงานเล็กๆแต่ก็สวยงดงามสง่าและเต็มไปด้วยพลังแห่งความรักชวนให้ซาบซึ้งและประทับใจในความรักของดาราทั้งสองเป็นอย่างยิ่ง ถ้าหากทุกคนจำได้ ครั้งหนึ่งสาวนัท มีเรียนั้นได้เปิดใจกับรายการดังรายการหนึ่งครั้งแรก ถึงสาเหตุที่ได้มาพบรักกับพระเอกปากแดง อั้มอธิชาติ นัท มีเรียเคยได้ให้สัมภาษณ์ว่าจุดเริ่มต้นคือมาเจอกันที่งานบุญ ตอนนั้นคุณเต๋าสมชายบวช นัทก็ไปร่วมงานบวชคุณเต๋า คุณอ้ำเป็นน้องรักของคุณเต๋าอยู่ ก็เจอกันในงานบวชแล้วหลังจากนั้นก็ชวนกันไปทำบุญ ตอนนั้นก็ยังไม่คิดอะไร เหมือนรุ่นพี่รุ่นน้องชวนทำบุญ แล้วเราก็ไปทำบุญด้วยกัน ซึ่งหลังจากได้ไปทำบุญด้วยกันก็ค่อยๆพัฒนาความสัมพันธ์กันไป จนได้แต่งงานจนถึงปัจจุบัน แต่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นระหว่างทางรักกัน แปด ปีนั้น นัท มีเรียจับได้โดนอั้มอธิชาติปันใจ โดยนัท มีเรียให้สัมภาษณ์ว่า แต่ไม่บอกนะว่าก่อนแต่งหรือหลังแต่ง ก็คือตกลงกันว่าห้ามมีอีกจบ อย่างถ้ามีครั้งแรกคือคนเรามันมีผิดพลาดกันได้ ครั้งที่สองก็ให้อภัย แต่ถ้ามีอีกครั้งที่สามคือจบ